เป็นงานพระเมรุ 5 พระองค์นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงก็จะเป็นกรมพระสุดารักษ์ราชประยูรเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะครับกรมพระจักรพรรดิพงศ์นะครับ เจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย เจ้าฟ้าศิลาภรณ์โสภณนะ เหรียญงานพระเมรุปีรศ119นะครับ ก็ตรงกับปีพศ 2443 นะครับ เป็นงานพระเมรุ 5 พระองค์นะครับ ซึ่งจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวง มีตราประจำพระองค์ของเจ้านาย 5 ตรานะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูป ของเป็นรูปตาปราสาทนะครับ ตาปราสาทนี่ซึ่งเป็นตราประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 3 นะครับ ซึ่ง ในเนี้ยก็จะเป็นกรมพระสุดารักษ์ราชประยูร ซึ่งเป็นพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นพระอนุบาลของรัชกาลที่ 5 ตอนสมัยที่ ท่านยังทรงพระเยาว์นะครับตั้งแต่ประมาณ 8-9 พรรษา ซึ่งพระราชชนนี สวรรคตนะครับ แล้วก็ท่านก็ เลี้ยงดูรัชกาลที่ 5 มาตลอดนะครับ จนถึงครองราชย์นะครับ แล้วก็ ทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น ตราสัญลักษณ์ของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะครับ ซึ่งเป็นรูป เขาเรียกมงกุฎขนนกนะครับ เป็นรูปมงกุฎแล้วก็มีขนนกรอบๆสองข้างนะครับ ก็เป็นตราประจำพระองค์ของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต ส่วนด้านบนขวาเนี่ย จะเป็นตราประจำพระองค์ของกรมพระจักรพรรดิพงศ์นะครับ ซึ่งเป็นรูปมงกุฎอยู่ข้างบนนะแล้วตรงนี้จะเป็นการรูปจักรนะครับ อันซ้ายมือเป็นรูปจักรนะครับ ส่วนมุม ล่าง ซ้ายเนี่ยจะเป็น ตราประจำพระองค์ของ เจ้าฟ้า สมมติวงศ์วโรไทย นะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ตราประจำพระองค์ของ เจ้าฟ้าศิลาภรณ์โสภณ นะครับ เป็นเจ้านายห้าพระองค์ที่ประกอบงานพระราชพิธีงานพระเมรุปีรศ119นะครับ และด้านล่างเนี่ยจะมีตัวหนังสือว่างานพระเมรุท้องสนามหลวง แล้วก็ บอกลักศักราช119นะครับ ส่วนด้านหน้าของเหรียญเนี่ยก็จะมีนะฮะ มีฉัตรนะฮะฉัตร5ชั้นกับ3ชั้น ฉัตร5ชั้น3ชั้นเนี่ย เป็นตาม พระราชอิสริยยศของท้องเจ้านายแต่ละพระองค์นะครับ อย่างสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนะพระองค์เจ้า พระองค์ได้รับ ฉัตร5ชั้นนะครับแต่ ในยุคนั้นนะครับเพราะว่า ท่านได้เป็นสมเด็จพระยุพราชนะครับ ส่วนฉัตร3ชั้นก็จะเป็น ฉัตรของเจ้านายชั้นฟ้า ลักษณะเนี่ยนะครับ การ พระราชทานฉัตรเนี่ย ถ้าสมมติว่า พระองค์เจ้านายพระองค์นั้นเนี่ยประกอบราชการดีแล้วก็มีงานสำคัญ นะครับผลงานดีนะครับ อาจจะได้รับพระราชทานฉัตร ขึ้นเพิ่มชั้นขึ้นไปได้นะครับอันนี้จะเป็นธรรมเนียมในโบราณครับ อยู่ในแล้วแต่พระกรุณาโปรดเกล้าของในหลวงนะครับ